เดี๋ยวชนต่อละ
จะไปปล้นในนี่อ่ะจะไปปล้นร้านเพชรกันอ่ะไปปะ
ปล้นยังไงมันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
เออไปดิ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 ไปร้านเพชรอ่ะ
เอ๊ะ
ตามมาตามมา <laughs> สองคันนะ
มีคนคนหน้าข้างผมไม่ได้อยู่ในวอลนะ
ร้านเพชรเป็นปล้นได้แค่คนเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ
เออร้านเพชรปล้นได้แค่คนเดียวนะ
จบจบแล้ว
ขับล่อตำรวจเอาก็ได้
เออว่าไปสี่คน ค่อยมาแบ่งของกัน
อืม
ปล้นได้คนละครั้งเหรอหรืออะไร
ปล้นในครั้งละคน ดูดูตำรวจให้หน่อย ทุบเลยทุบเลยเออนั่นแหละ
สูงอยู่สูงอยู่
ลองลองเข้าไปปล้นนี่คนหนึ่งอะ
ลองมาดิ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 
เพราะวงมันยังอยู่อะลองดู
ไม่มีกุญแจผี
ไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้อะไรเลย
ไม่ต้องใช้อะไรเลย ไม่ใช่มันได้แต่แหวนเพชรว่ะไอสัตว์
ตำรวจมาตำรวจมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มาเร็วมาเร็วไปไปไป
ไปเลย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 
ลากให้คันหนึ่ง
เฮ้ย
เชี่ยแล้วอยู่กูอย่างเยอะ
เป็นไรรอด
เฮ้ยไม่เยอะเชี่ยได้อันเดียวเอง มีมีไออย่างละหนึ่งอะ
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
เปิด whisper ก่อน เอ้าไม่ขึ้น
น่าจะไม่ทันแล้วมั้ง
เฮ้ย
รอดปะ
ไม่หรอกยัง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 
น่าจะรอด
อยู่ตรงไหนอยู่แถวๆไหนอ่ะ
รถตำรวจกำอยู่
อยู
อยู่ตึกแด่ง
ตึกแดงอยู่ ปล้นถ้าปล้นได้ปล้นต่อเลยปล้นได้ปล้นต่อเลย
อืมปล้นปล้นต่อเลยดึงให้อยู่
ใช่
มันเพจมันมาไวจังวะ
ตำรวจแม่งบัมไม่หยุดเลยอ่ะ
ทางเยอะด้วย
ซ่อมดิซ่อมได้นะ
อืมเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งค่อย
ซ่อมก่อนค่อย ค่อย
เฮ้ยเขาชะลอว่ะตำรวจชะลอว่ะ ตำรวจชะลอตำรวจชะลอ
รถเขาจะพังปะ
มองมองไปเลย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  เร่งตามมาแล้วเร่งตามมาแล้วแล้วเขาจะพังแล้วแล้วเขาจะพังแล้วตลอ
รถเราก็จะพังว่ะ
เฮ้ยเขาได้ล้อหนึ่ง
นี่หนึ่งเส้น เดี๋ยวรอให้เขาพังให้ยิงเพื่อนเราพังดีกว่า เฮ้ย ผมว่าไปแต่งเกาะดีกว่าฟูเรีย
ไม่ไหวแล้วผู้เหลี่ยมมันบัง
เออ แป๊บแป๊บลอย พร้อมวิ่งเปล่า
พร้อมดิ
ปล้นไม่ได้แล้ว
วิ่งเลย
จกสายไฟต่อนะ
วิ่ง
อ๋อเหรอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมวิ่งออกโอเคนะ <laughs> กูโดนกูโดน
โดนแล้วเหรอ
<laughs> ยังยัง
ผมผมก็รอดแล้ว
อยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยได้ปะ
ตึกแดง
เออมารับมารับมารับไอ้ Unno ดิ
<laughs>
อยู่ตรงไหนอะมันเป็นรถรถนั่ง
รอดป่ะน่ะ
ตึกแดงตึกแดง
สองอะ ตึกแดงเหรอ
ตึกแดงตึกแดงไป
ใช่
ก็รอดแล้วรอดแล้ว
<laughs> จุกอยู่จุกอยู่
เดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อน
<laughs>
มาวิ่งแถวถนนได้ปะ
ได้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 หลังตึกแดงหลังตึกแดง
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปแป๊บนึงวิ่งไปเอารถ ผู้เรียนยังกำเลยอะพังอย่างง่ายอะ
แม่งก็
เร็ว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 หน้ากระลาจะถึงจะถึงโค้งจะถึงโค้ง
รอดเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ถึงโค้งหน้ากระลาแล้ว
วนวนไม้ถึงให้ใกล้อู่ที่สุด
ได้ได้ได้ หลบหนีสุดๆ
เร็วเร็วเร็วหนีไว้หนีไว้
ตำรวจวิ่งอยู่ อยู่หน้าตึกแดงอยู่หน้าตึกแดงอยู่หน้าตึกแดง
โอเค
ลงลงไหนลงไหนลงไหน
กำลังไปแบบเร็วที่สุดถึงอู่แล้วถึงอู่แล้วเปลี่ยนรถก่อน โทริสโมมีของเปล่า
ช่างโน้ผมผมอยู่ข้างหลังนะให้เราไหม
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเขาเขาเขาตึกข้างหน้าเขาตึกข้างหน้าเขาตึกข้างหน้า
ริโมมีโทริโมล็อกเปล่า
ล็อก
ล็อกทำไม
แล้วทำไมมึงจอดเงี้ย
เรื่อง ยัง
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
โดนนี้ ไหนมาแล้ว
หลังหลังตึกไอ้เนี่ยหลังตึกที่นี่อยู่อ่ะ
ตึกแดงใช่ปะ
เออ
ตึกเหลืองตึกเหลือง ปีนลงปีนลงเมื่อตอนนั้นบางตลอให้ตลอไม่ไม่รู้หรอกมั้ง
ไหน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 ไม่เจอ
กูแกล้งตอรออยู่ เนี่ยกำลังไปหลังตึกแดงเนี่ยหลังตึกแดงเนี่ยหลังตึกแดงหลังตึกแดงออกมาจอดรอเลยจอดจอดรอเลย
ตรงไหนวะ มาแล้วมาแล้ว เร็ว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 ขึ้นมาอ่ะสามสองสามสองม่วงสามสองม่วง
คันนี้แล้วกันคันนี้แล้วกันไม่เลยไม่เลยไม่เลย
โอเคไปไปตำรวจค้างไอ้เหี้ยตำรวจค้างไปแล้ว
ไม่เลย